หลวงตาอินกับผีเปรต หลวงตาอินพระสงฆ์ผู้ใจดีประจำวัดเล็กๆแห่งหนึ่งได้ยินเสียงครวญครางอันน่าเวทนาในยามวิกาล ท่านจึงออกตามหาต้นตอของเสียงนั้น จนกระทั่งพบกับผีเปรตตัวหนึ่งกำลังทรมานอยู่ ผีเปรตผู้นั้นเล่าให้หลวงตาฟังถึงกรรมที่ตนได้ก่อไว้ในอดีตชาติ จึงต้องมาชดใช้ด้วยการทนทุกข์ทรมานในภพภูมิเปรต ด้วยความเมตตาหลวงตาอินจึงสวดมนต์ให้พรแก่ผีเปรตตนนั้น และให้โอวาทเกี่ยวกับการทำความดีเพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ผีเปรตรู้สึกซาบซึ้งใจในความเมตตาของหลวงตาเป็นอย่างมาก และขอให้หลวงตาช่วยเผยแพร่เรื่องราวของตน เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คนอื่นๆ ได้ตระหนักถึงผลของกรรม หลังจากเหตุการณ์นั้นหลวงตาอินยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบเสงี่ยมต่อไป แต่ท่านได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับความเมตตาและการให้อภัย ท่านตั้งใจที่จะเผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าให้มากยิ่งขึ้น